นี้ผมก็จะมาเล่นเกม Speed Doors พอแล้ววันนี้แล้วก็จะมาเล่น Speed Doors ครับ แล้ววันนี้ผู้สอนจะมาถามพวกผมเลย ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาดูกันว่าใครจะถามเราแบบไหนบ้างครับ นี่ครับ ก่อนนะมันลบยังไง โอเคมันลบไปนี้นะคะ ครับเลยเราก็จะมาเล่นเกม Speed Doors ค่ะ ครับ นี่ครับ เราจะมาแบบ เล่นเกมครับ ให้เราบอกคนอนุญาตปิดนี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะ มาตอนนี้นะครับ ในตอนนี้ผมก็แบบ มาใกล้เรื่องเกมแล้วครับเดี๋ยวเขาจะบอกก่อนนะครับ นี่ครับ ให้คือตัวตลกเขาครับ จะกระโดดเลยนั่น ครับ ฟูครับ และใครอยากเห็นบอกว่า บ้างครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ เฮียอะไรวะ โอเคต่อไปสีเขาก็บอกว่าสวยอยู่นะครับ อันนี้เขาต้องการสอนได้ที่ผมไม่ให้ว่าเขาไม่ว่าครับ เดี๋ยวเขาก็โง่เลยครับ ครับ แล้วนี่เรามาเจอกับตัวตลกบ้านเนี่ยครับมันเป็นฆาตกรโรคจิตครับ แล้วเราควรจะไม่เข้าใกล้มันนะครับ เพราะว่าเป็นฆาตกรโรคจิตครับครับครับ ครับ ในไอ้นี่มันคิดมันได้ยังไงครับ เพราะว่ามันไม่ว่า อะไรเลยครับ มัน หายครับ ไอ้นี่มันขึ้นมาได้ยังไงครับ ครับ นี่เจ็ดตัวนี้ผมก็มาอยู่ใน แล้วมันก็ใกล้เวลาที่ผมจะจะได้เล่นแล้วครับ ทุกคนจะได้เห็นฝีมือกันบ้างของผมนะครับ ครับ เกมแบบนี้ก็มีชื่อว่าจะปีโด แล้วก็พาไปบอกขวาไปด้วยนะครับฟู ตลอดดี ตลอดดี ตาเมื่อกี้ก็ตัวตลอดนะ มันมาได้ไง นะครับ เนี่ยครับ คือสิ่งที่ผมว่าครับ นี่ครับขออนุญาตเราก่อนนะครับตลอดดีครับ ตลอดดี ตัวนี้บอกขอว่าเป็นนุ๊กนะครับ นี่กับนุ๊กผมครับ นี่ครับ
สวัสดีคุณคุณเล่นกับใคร
แล้วก็หลานที่สปีโดว่าอาคลิปอยู่
ไอ้นะไอ้กระยานเนาะ
สปีโด อาคลิปอยู่ไหม
ไม่รู้ว่าใช้กับใคร
ไม่ได้ไม่ได้เล่นกับใคร ไอ้นะนะ นะครับได้เราขอ ขอดูแล้วขอจบเป็นแค่นี้นะคะบ๊ายบายครับ